คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสุนัขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดมนุษย์ใช่ไหม เราก็อาจจะไปค้นหาก่อนว่าเอ้ยสายพันธุ์นั้นนี้ที่เราชอบเนี่ย เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยนิสัยเข้ากับเราไหม คือคนส่วนใหญ่มักจะก็มักจะแบบเอ้ยสุนัขเนี่ยต้องฟังเราต้องรู้ว่าเราพูดอะไรทุกคนคิดเนี่ย แต่จริงๆแล้วเราจะเลี้ยงสุนัขเราต้องรู้จักมันจริงๆเราต้องเรียนรู้มันแล้วเราต้องคิดว่าถ้าเราคิดได้เราคิดว่ามันเราเป็นสุนัขด้วยซ้ำเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆ คนคงจะปวดหัวกับพฤติกรรมของน้องหมาในหลายๆ เรื่องใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจถึงจิตวิทยาของน้องหมาเหล่านี้ เพื่อทำความเข้าใจว่าเขาคิดอะไร แล้วเราจะทำอย่างไรให้เขาอยู่ร่วมกับเราได้อย่างมีความสุข จากผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงน้องหมาโดยตรงค่ะ สวัสดีค่ะโจอี้
สวัสดีค่ะ
หลายๆ คนถ้าพูดถึงหมาก็คือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นหลายๆ หลายๆข่าวในทั้งในโซเชียลทั้งในอะไรเนาะบางทีมีปัญหาในเรื่องของว่าคนเนี่ยชอบหมาไปปล่อย
อืม
บางทีเกิดปัญหาขึ้นอย่างเช่นเขาชอบเห่าเขาหรือว่าเขาอาจจะกัดของในบ้านก็เลย เอาไปปล่อยเลย
ทำลายข้าวของเอยหรือว่าแบบกัดเพื่อนบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไปปล่อยโดยแบบไม่คิดแก้ปัญหาเงี้ยค่ะเยอะ
อืม เออ อย่างนี้เนี่ยก่อนที่มันจะเกิดปัญหาเราก็ควรที่จะป้องกันกันก่อน
ใช่ป้องกันแล้วก็เรียนรู้ด้วย
เพราะฉะนั้นการป้องกันหรือการเรียนรู้ควรจะยังไงบ้าง
คือจริงๆเบื้องต้นเลยนะคะไม่คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสุนัขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้ชิดมนุษย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆมันมีมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วจริงๆเราอยากมันก็มีข้อมูลของสุนัขทุกๆสายพันธุ์
เออ
ที่เราสามารถหาได้เดี๋ยวนี้สะดวกมากเราก็อาจจะไปค้นหาก่อนว่าเอ้ยสายพันธุ์นั้นนี้ที่เราชอบเนี่ย เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยนิสัยเข้ากับเราไหม
อืม
อ่าเขามีนิสัยแบบนี้นะสุขภาพร่างกายเป็นแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะรับมือมันได้ไหมก่อนแบบไม่ใช่ว่าเออไลฟ์สไตล์เราเนี่ยทำงานออฟฟิศ แต่เราไม่มีเวลาเรากลับถึงบ้านสักสามทุ่มเนี่ย เราไปซื้อบีเกิลมาเลี้ยงเนี่ยซึ่งแบบบีเกิลเนี่ยมันเป็นสุนัขที่แบบต้องการเวลา outdoor แล้วก็ต้องมีกิจกรรม พอเราไปซื้อบีเกิลมาเลี้ยงปุ๊บเจ้าของก็จะเกิดปัญหาว่าบีเกิลทำลายข้าวของ
อืม
กัดเฟอร์นิเจอร์อ่ะอึในกรงเห่า
อืม
ซี้ซั้วอะไรเงี้ยพอเกิดปัญหาปุ๊บเจ้าของทนไม่ได้เพราะไม่มีเวลาอยู่แล้ว ก็เอาไปสุนัขไปปล่อยเนี่ยเยอะมากค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้สายพันธุ์ดีๆปล่อยเยอะมากไม่ใช่แค่สุนัขพันธุ์ไทยธรรมดา
อืม ใช่ใช่บางทีบางทีเห็นในโซเชียลอ่ะเห็นบีเกิล
อืม ค่ะ
นึกว่าหลงมาแต่จริงๆคือไม่ได้ไม่ได้หลง
ไม่ใช่โดนทิ้งไซบีเรียนโดนทิ้งมีมีค่ะ
อืม
เยอะแยะแล้วก็ชิวาว่าปอมแม้กระทั่งปอมตัวเล็กๆปอมตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้โดนทิ้งเยอะมาก
เออ โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าปอมเนี่ยคือเจ้าของเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วปอมเมอเรเนียเนี่ยมี เอ่อมีสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องหัวใจหลอดลมที่มันจะชอบไอแห้งๆเหมือนแบบ
อ่า อ่า
<coughs> อย่างเงี้ยแล้วพอมันมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาพอพูดโรคหัวใจคือต้องกินยาตลอดถูกไหมคะ พอต้องกินยาตลอดหาหมอตลอดลมยานู่นนี่นั่นเจ้าของก็แบบ ค่าใช้จ่ายสูงอะไม่เลี้ยงแหละ
ปล่อยดีกว่า
ก็เอาไปทิ้งหรือว่าเป็น black skin เงี้ยแบบผิวหนังมีปัญหา
แบ็กสกินอ่า
ผิวหนังมีปัญหา black skin มันก็จะเป็นคล้ายๆว่าแบบ
ขุยขุยคันอย่างนี้มะ
ปอมมันก็จะขนหายหมดเลยเห็นไหมแล้วแบบ
อ่า
พอขนหายหมดผิวหนังก็จะเป็นสีดำ พวกนี้มันก็ต้องรักษาดูแลอะไรเงี้ยพอเขาเห็นว่ามันไม่สวยและน่าเกลียดแล้วเขาก็เอาไปทิ้ง
อ่า ฉีกไม่เลี้ยง
ซึ่งจริงๆแล้วการเกิดปัญหาของปอมพวกนี้จริงๆแล้วมันก็มาจากมนุษย์ ที่ไปเพาะมัน ให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เป็นตุ๊กตาเป็นนู่นนี่ทำให้แบบร่างกายอวัยวะทุกอย่างเขาไม่ได้สมบูรณ์มาจาก
อืม
เบื้องจากบรรพบุรุษไง
อ่า
มันก็เลยมีปัญหามา
อืม
นี้เราก็ต้องอยากให้ศึกษาก่อนแล้วก็
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเลยก่อนที่จะเกิดปัญหาก็คือศึกษาสายพันธุ์
ใช่ ข้อหนึ่งเลยศึกษาก่อนเลยสายพันธุ์สุขภาพก่อน พอศึกษาสายพันธุ์สุขภาพเสร็จแล้วก็อ่ะพอเราโอเคตรงกันแล้วเราซื้อมาเราก็ต้องเรียนรู้ภาษากายของมันจิตวิทยาของสุนัข
ภาษากายจิตวิทยาสุนัขนี่คือยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ คือคนส่วนใหญ่มักจะอย่างคนไทยทั่วไปนะก็มักจะแบบเอ้ยสุนัขเนี่ยต้องฟังเรา
อืม
ต้องรู้ว่าเราพูดอะไรทุกคนคิดเนี่ย
อืม
แต่จริงๆแล้วเราจะเลี้ยงสุนัขเราต้องรู้จักมันจริงๆเราต้องเรียนรู้มันแล้วเราต้องคิดว่าถ้าเราคิดได้เราคิดว่ามันเราเป็นสุนัขด้วยซ้ำเนี่ย
เรียนรู้เขา ไม่ใช่ว่าเขาจะคิดเหมือนมนุษย์
มันจะดีที่สุด ไม่ใช่
เราอะต้องคิดว่าเขาเป็นหมาเขาจะคิดยังไง
ใช่เขาว่าเป็นหมา เราต้องคิดให้เหมือนหมาเวลาเราคุยกับเขาหรือว่าดูเขาเรียนรู้อยู่กับเขา
อืม
อันนี้อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเพราะว่า
อืม
เออเราไม่มีทางที่จะให้สุนัขหรือว่าหมาเนี่ยมันมีการดำรงชีวิต เป็นการใช้เหตุผลเหมือนคนถูกไหมคนก็คือดำรงชีวิตด้วยเหตุผลเออมีปัจจัยนู่นนี่นั่น
อืม
แต่สุนัขเนี่ยเขาดำรงชีวิตด้วยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นเราอยู่กับเขาเนี่ยเราต้องอยู่กับเขาแบบสัญชาตญาณเหมือนกัน
อืม อืม
เราถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบ เออเราต้องเรียนรู้เขาว่าเอ้ยภาษากายของเขาเขายกมือแบบนี้แปลว่าอะไรอ่ะสมมุติว่า
อืม อืม
เขายืนนิ่งๆเลยเขายืนนิ่งๆเคยเห็นแบบเวลาเราเดินเข้ามาในซอยเราจะเห็น
ยืนประจันหน้าเราอย่างนี้เลย
เออยืนประจันหน้ายืนนิ่งๆเลยแล้วกระดิกหาง
อ่า
อ่ะยืนกระดิกหางเสร็จแล้ว คนที่รักหมาจะเอ้ยน่ารักเอ้ยเดินไปจับมันหน่อยพอเดินไปจับมันเนี่ยมันถอยหลังนิดนึงแต่มันยังกระดิกหางอยู่เขาก็คิดคิดว่ามัน
โอ้ยน่ารัก
friendly เขาก็ยื่นมือไปจับพอเขายื่นมือไปจับเนี่ยมันกัดพอมันกัดปุ๊บเอาละเกิดเรื่องละเดือดร้อนหาว่าตัวนี้เนี่ย
อ่า
กัดคน
อ่าทั้งทั้งที่มันเตือนแล้ว
เอาไป ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่มันเตือนแล้ว
เออ
แล้วคนก็จะบอกเฮ้ยไม่ใช่นะพอคุยไปคุยมาเอ้ยเราบอกว่าเอ้ยมันเตือนแล้วบอกไม่ใช่มันกระดิกหาง
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่รู้ว่าไอ้การกระดิกหางเนี่ย มันมีมันมีมันมีจังหวะ
อ
มีองศาตืางๆที่จะสื่อสารกับเราว่าเฮ้ยอันนี้คือ
ม่
friendly
อ๋อ
อันนี้คือเตือนว่าฉันจะกำลังจะจู่โจม
อ๋อ
ไอ้ฉันไม่ชอบนะอย่าเข้ามาซึ่งมันมีมันมีถอยแล้ว
อืม
มันจะเตือนเป็น step step อะ แต่มันไม่ได้พูดกับเราอย่าเข้ามานะเอ้ยนี่เป็นพื้นที่ของฉันอะไรเงี้ยมันไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่ว่ามันพูดในภาษาของหมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้จิตวิทยาของหมา
อืม อ่า อืม
เราถึงจะเราถึงจะอยู่กับมันได้ไง
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ห้าปีแล้วครับวันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ ผมต้องบอกผมเข็นรถไฟฟ้าจากที่บ้าน มาสมัครงานที่นี่เองก็ผมอยากทำงาน จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้วซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองด้วยตัวเองแต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้เราภูมิใจคือแบบ เรามีงานทำนะหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคง ดูแลชีวิตตัวเองได้คือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก อย่าได้แต่คิดนะครับโอกาสมันมีอยู่เสมอ ขึ้นอยู่ว่าคุณนะจะคว้ามันไว้หรือเปล่า
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร หนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
ธงชาติไทยเราขึ้นอยู่ตรงกลาง พอรับเหรียญเสร็จก็มีร้องเพลงชาติไทยใช่ไหมครับก็ร่วมร้องเพลงด้วยน้ำตามันก็เหมือนกับซึมออกมานะครับมันเหมือนกับว่า เราเป็นคนพิการคนหนึ่งแล้วแต่เราก็สามารถที่จะ นำธงชาติไทยขึ้นโอลิมปิกสเตเดียมที่ออสเตรเลียได้เงี้ย
ให้โอกาสบุคคลเหล่านี้ เพื่อเป็นพลังของสังคมของเราต่อไป
ส่วนใหญ่เราจะรู้รู้ภาษากายหยาบๆว่าเฮ้ยกระดิกหางเป็นงี้
ชอบทำหน้าเลย
อ่าสุนัขทำหูตั้งแปลว่าอย่างนี้หูลู่แปลว่าอย่างนี้คือรู้คร่าวๆแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าแววตาที่สื่อออกมาหรืออะไรเงี้ยอย่างยกตัวอย่างไข่ตุ๋นเนี่ยตอนที่ไปเจอไข่ตุ๋นมันมันนั่งห่อไหล่แบบนั่งแบบห่อห่อเลยนะแต่ว่ามันเห่าเสียงดัง เห่าแบบเห่าแบบก้าวร้าวอะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่รู้จักเรื่องราวของไข่ตุ๋นเดี๋ยวอุ๋ยจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนนะคะ ไข่ตุ๋นคือสุนัขพิษบูซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ที่ดุร้ายมากและเจ้าไข่ตุ๋นเองก็เคยทำร้ายเจ้าของเดิมจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวค่ะ ดุร้ายและน่ากลัวแบบนี้นะคะคงเลี้ยงให้เชื่อฟังเรายากแน่ๆเลย และนี่ก็คือเจ้าไข่ตุ๋นตอนนี้ค่ะ เห็นแล้วอยากจะรู้จริงๆว่าต้องใช้จิตวิทยาแบบไหนถึงจะเอาอยู่ได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราไปฟังคุณโจอี้กันต่อเลยค่ะ
ไข่ตุ๋นมันมันนั่งห่อไหล่แบบนั่งแบบห่อห่อเลยนะแต่ว่ามันเห่าเสียงดัง
อ่า
เห่าแบบเห่าแบบก้าวร้าวอะซึ่ง เป็นตรงกันข้ามกับ พฤติกรรมท่าทางใช่ไหมคือถ้าเห่าเสียงดังมันก็ควรจะยืนกลางๆแต่อันนั้นมันนั่งห่อห่อแต่มันมันเห่า
อ่า
อันเนี้ย
อันนี้หมายความว่ายังไง
คือจริงจริงๆอันนั้นคือ อิริยาบถของความหดหู่ เหมือนกับว่ามันหดหู่
อืม
เพราะว่ามันมันเหมือนมันงงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเพราะจากเมื่อวานนี้มันอยู่อีกอีกแบบหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้น อืม
วันนี้มันอยู่ถูกจับเปลี่ยนที่แล้วแล้วหมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนที่ปุ๊บเหมือนกับเราขับรถไปพารากอนเราก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นแต่สดเฉยๆแต่หมาเนี่ยพอมันเปลี่ยนที่ปุ๊บมันจะงงแล้วเฮ้ยตรงนี้มันที่ไหนวะเพราะมันมันใช้สัญชาตญาณถูกปะมันจะดมเฮ้ยตรงนี้ปลอดภัยเปล่าอะไรเงี้ยเออมันก็จะงงกลิ่นงงแบบแปลกที่แล้วที่มันเห่าคือมันป้องกันตัว
ชื่นเออ อืม
มันจะมีการป้องกันตัวกับกับยอมรับเราสองอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่ามันป้องกันตัวหรือว่ามันยอมรับเรา เอ๊ะแล้วทำไมมันหดหู่แล้วมันมันหดหู่เนี่ยเราต้องเข้าหามันยังไงไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราดูทีวีเฮ้ยกูรูบอกว่าเวลาสุนัขหดหู่นะต้องย่อตัวลงอ่าต้องทำตัวให้อยู่ในระดับเดียวกับเขาแล้วก็ค่อยจับเขาให้เขาไว้ใจ
อืม อืม
แต่มันทำอย่างนี้กับทุกตัวไม่ได้เพราะว่าพอพอสุนัขที่หดหู่หรือว่าหรือว่ามันมันกลัวอยู่แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดุ ถ้าเราย่อตัวลงปุ๊บมันจู่โจมเรา
อืม
มันทำอย่างนั้นไม่ได้
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ด้วย
ใช่ต้องขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยเพราะว่าเราดูอิริยาบถอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องเอ้ยสายพันธุ์เป็นงี้ เออเราถึงเราถึงเคยแบบทุกๆครั้งที่ไปพูดหรืออะไรเงี้ยหรือให้ความรู้กับลูกค้าก็ตามเนี่ยจะบอกว่าการฝึกหมาไม่ใช่ว่าเป็น step หนึ่งสองสามสี่พื้นฐานต้องแน่น แต่ว่าไม่ได้ตามนี้เป๊ะนะพี่ <laughs> ถ้ามันมีเคสที่มันแปลกๆที่ไม่ใช่พื้นฐานเนี่ย พี่ก็ต้องสังเกตเรื่องของแววตาละเออภาษากายท่าทางอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
อืม เพราะฉะนั้นการที่จะเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่านึกอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของจิตวิทยาสุนัขก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องนำเอามาควบคู่กับการที่เราจะนำชีวิตหนึ่งเข้ามาอยู่กับเราอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่อย่างกล้ามเนื้อเกร็งเนี่ยแบบหงายท้องแต่เกร็งกล้ามเนื้อแบบเกร็งอย่างนี้เลยแต่เขาบอกเอ้ยหมาหงายท้องหมาหงายท้องแปลว่ายอมเรา
อืม เออ
มันไม่ใช่แต่จริงๆหมาหงายท้องท่านั้นที่เกร็งเนี่ยคือมันกลัวนะ
อ๋อ
เออมันกลัว เราก็ต้องค่อยๆนวดค่อยๆลูบเขาไงมัน
เคยอ่านเจอโจอี้เขาบอกว่าจิตวิทยาการที่ใช้จิตวิทยากับสุนัขเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อืม ใช่ใช่
เรียนรู้เขา
แล้วก็ตัวเราด้วย
ตัวเราด้วยและสิ่งสิ่งที่สำคัญในการที่จะฝึกหมาคือตัวมนุษย์
ใช่ ตัวเราตัวเราเลย
ตัวคนเนี่ยเลยสำคัญที่สุด
ตัวคนเลยเพราะว่า บุคลิกของเราด้วย
อืม
พอพอพอเราจะแก้แก้หมาเรื่องนี้ พอเราต้องนิ่งต้องแบบคอยสังเกตพอเราสังเกตเขาแล้วเราพอเรานิ่งปุ๊บ เราได้อะไรอ่ะ เราเป็นคนนิ่งมากขึ้น จากที่เราอาจจะเคยเป็นคนแบบตื่นเต้นง่ายอะไรง่ายแต่พอเราต้องมาสังเกตหมาที่เราเลี้ยงเนี่ย
อืม
มันทำให้เรามีสมาธิ
อ่า
โดยที่เราไม่ต้องนั่งสมาธิ
อืม
คือการมีสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเสมอไป
คือเราปกติเขาบอกว่านั่งสมาธิคือดูดูตัวเองแต่อันเนี้ยเหมือนเราดูอีก
ใช่ เราดูตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเราคือมันเราสอนเราสอนมันใช่ป่ะแต่มันก็สอนเราด้วย
เออ เออ
สิ่งที่เราได้ที่เราเปลี่ยนตัวเองไปเยอะคือบุคลิกเอย อ่าท่าเดินน้ำเสียง การใช้โทนเสียง
อืม
เราได้จากมันเราทำให้ทำให้เราเป็นคนเท่มากขึ้น
อืม
จากสมัยก่อนที่เราอาจจะไม่ได้เท่เป็นคนธรรมดาทั่วๆไป
อืม
เออทำให้เรามีมาดอ่ะ อืมการกับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีมาดเราไปอยู่กับมันมันก็กัดเราถูกป่ะ
อืม เออ
เพราะถ้าสมมติเราเดินเราเดินแบบห่อๆแบบขี้กลัวอย่างเงี้ยไปจูงพิทบู มันก็อ้าวไอ้นี่อ่อนแอนี่หว่า
ไม่เห็นจะน่าเชื่อถือเลย
เออไม่น่าเชื่อถือนี่หว่าเราก็ต้องแบบเดินแบบเจ้านายแบบต้องเท่ๆ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ห้าปีแล้วครับวันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ ผมต้องบอกผมเข็นรถไฟฟ้าจากที่บ้าน มาสมัครงานที่นี่เองก็ผมอยากทำงาน จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้วซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองด้วยตัวเองแต่ส่วนหนึ่งที่เราทำได้เราภูมิใจคือแบบ เรามีงานทำนะหน้าที่การงานที่ค่อนข้างมั่นคง ดูแลชีวิตตัวเองได้คือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก อย่าได้แต่คิดนะครับโอกาสมันมีอยู่เสมอ ขึ้นอยู่ว่าคุณนะจะคว้ามันไว้หรือเปล่า
คนพิการอยากทำงานภาครัฐโทรหนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดเก้าได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
นอกจากที่โจอี้มีการฝึกเปิดศูนย์ฝึกที่นี่เราก็ทราบว่ามีไปเป็นวิทยากรข้างนอกด้วย
ใช่ค่ะ
มียังไงบ้างคะเล่าให้ฟัง
ก็คือเอ่อก็จะมีไปพูดให้แบบพวกองค์กร ดับเบิลยู เอส พี เอ เอยหรือว่าเป็นพวกเอ่อช่วยเหลือสัตว์ต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าล่าสุดนะคะก็คือจะไปที่เกสรพลาซ่ามา เออไปเป็นกูรูเกี่ยวกับ จิตวิทยาสุนัขไปให้ความรู้กับเอ่อผู้ที่เป็นมือใหม่และมือเก่าที่อยากรู้เกี่ยวกับภาษากายอยากรู้ลึกซึ้งมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็จะมาสนใจฟังกันเยอะค่ะ
พอกระโจนปุ๊บคนทั่วไปเลยจะตามสูตรถอยหลัง ถอยหลังหรือไม่ก็สูตรที่สอง รีบจับทันที จับหรือไม่ก็รีบอุ้มถ้าเป็นตัวเล็กก็จะรีบอุ้มเอ้ยคิดถึงแม่เหรอรีบอุ้มเลยทันทีซึ่งทั้งหมดผิด เพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยทำให้หมาเข้าใจว่าคุณชอบ ชอบให้กระโจน เพราะฉะนั้นเวลาหมากระโดดนี้ปุ๊บทำไงคะ ไม่อยู่เฉย อยู่เฉยเลย เราบอกว่าไม่ไม่ปุ๊บดันอย่างนี้ลง แล้วตัวเองอ่ะยืนเฉยๆยืนเฉยๆเลยแบบไม่ต้องขยับอ๋อไม่ได้ ก็คือเราอยู่เฉยๆแล้วก็ฉกมันแล้วบอกว่าด้วยน้ำเสียงว่า ไม่ ไม่ใช่แบบฉกปุ๊บไม่ เซลัสอย่าเซลัสอย่าทำอย่างนี้ลูกไม่เอาอ่ะลูกอย่าทำ ฟังไหม ถ้ามันทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็ช่วงไม่ ไม่ นั่งลงคอย รัดหมอบ หมอบคอยคอยดูลูกดีคอย สลัดฟัง คอย เนี่ยคือคือ เมื่อกี้ไงบอกว่า ทำอะไรกับสุนัขก็ได้ถ้าควบคุมได้
ได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขอะค่ะวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นของสุนัขเพราะว่าที่บ้านมีสุนัขเลี้ยงเลี้ยงหมาจรอยู่อะค่ะแล้วก็มีปัญหาตามที่ ผู้บรรยายได้บอกมาเดี๋ยวจะกลับไปปรับพฤติกรรมของสุนัขที่บ้านดูอะค่ะเพราะว่าคิดว่ามีประโยชน์มากอยู่นะคะสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงสุนัขเพิ่งเลี้ยงสุนัขหรือว่าคิดว่าการเลี้ยงสุนัขมันเป็นเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันไม่ได้ง่ายนะคะเพียงแค่เราเอาใจใส่กับสุนัขของเราอะค่ะเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาต่อสังคมเราด้วยนะคะค่ะ
เมื่อกี้ก็คือในเรื่องของจิตวิทยาหมาวิทยาหมานั่นก็คือในเรื่องของการรับรู้การต้องเรียนรู้เขา
เออ ใช่ ใช่ภาษากายต่าง
และอย่าง อย่าง ภาษากายที่เวลาเขาแสดงออกบางอย่างที่ ที่เราควรที่จะต้องเบสิกเลยอ่ะ
ๆ เบสิกเลยใช่ไหมคะก็คือส่วนใหญ่ที่คนจะเจอคือเรื่องของเสียงเห่า
อืม
อ่าเสียงเห่า หางหู แล้วก็ กล้ามเนื้อ กับ
อืม
ตรงปากเวลามันขยับ อันนี้เป็นง่ายๆพื้นฐานที่ยังไม่ต้องมองลึก
อืม อืม
เสียงเห่าก็คืออย่างสมมติเราเดินเข้าซอยที่เราแบบไม่รู้จักไม่เคยเดินเข้าซอยนี้แล้วก็จะมีฝูงหมาจรวิ่งปลื้ดเข้ามาซึ่งคนเจอบ่อยมากก็จะเห่า
อยู่ข้างๆอ่ามาเป็นฝูงเลย
โอ้ เงี้ยแล้วคนก็จะหมาตัวอื่นก็จะเห่าตามแบบเหมือนกับหมามันก็จะทำตามพฤติกรรมกันพอมันเห่าโอ้เงี้ยคนก็ตกใจอ่ะคนก็ทำท่านี้เฮ้ยบางคนก็จะขว้างของใส่มัน
อ่า อ่า
คืออย่างเงี้ยผิดหมดเพราะจริงๆแล้วมันแค่สื่อสารกับเราเฉยๆว่า เข้ามาทำไมนี่พื้นที่ของฉัน
อ่า
เธอเข้ามาทำไม
อ่า
มันก็แค่กลูกันไปเพื่อดมเอ๊ะเนี่ยคนเนี้ยว่า
มีพิรุธไหม
มีกลิ่นแปลกๆอะไรไหมมีเป็นแบบอะไรมันจะมาขโมยของหรือจะอะไรหรือเปล่าถ้าเราแสดงออกด้วยการยืนเฉยๆไม่ได้มองหน้ามันหรือไปจ้องแบบเฮ้ย
อ่า
เห่าทำไม
เออเออ
อะไรเงี้ยคือถ้าเราเดินเฉยๆเหมือนไม่สนใจมันอะ เราเดินผ่านๆมันไปเลยมันไม่มีทางกัด
อืม
มันก็จะไม่กัดเราแต่คนส่วนใหญ่จะแสดงออกผิดเพราะไม่รู้นึกว่าไอ้ที่โอ้คือมันมันเตรียมกำลังจะกัดเราแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่จริงๆมันแค่ถามว่า
อืม อื ม
เฮ้ยเธอเข้ามาทำไมนี่มันพื้นที่ของฉัน
อืม
เออถ้าเรารู้ภาษาตรงเนี้ยเราก็จะไม่สื่อสารกลับไปผิด
อื
อย่างเงี้ยง่ายๆหรือว่าหางมันหรือว่ามันมันเห่าแล้วมันมันทำหางตั้งเนี่ยก็คือก็คือภาษานั้นแต่สมมุติว่ามันนิ่งถ้ามันนิ่งแล้วมันเหมือนกับจิกจิกนิดนึงแล้วขาหลังมันโก่งขึ้นมานิดนึงแล้วอกผายๆเนี่ยคือมันเตรียมจู่โจม
ม อืม
อย่างเงี้ยง่ายๆค่ะที่ที่เราดูกันหรือว่าหมาหูลู่ก็คือหมายอม
อืม อืม
สมมติมันตั้งอยู่มันตั้งอยู่มันตื่นเต้นพอมันเห็นปุ๊บพอเราบอกว่า
อืม อืม
ไม่มีอะไรนะแบบเดินเราก็เดินเข้าหาให้มันดมอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำปุ๊บลงไปมันก็หูลู่ลงไปปุ๊บ
อืม ยอมละ
มันยอมแหละ
อื
อ่าเราก็จับมัน
ม อืม
ไม่ใช่ว่าพอมันฟึบลงไปแล้วเราก็ยังแบบ อะไรเนี่ยเข้ามาทำไมอะไรเงี้ยคือเราสื่อสารผิดไง
อืม
เราไม่ได้คุยภาษาหมา เอาง่ายๆเราต้องคุยภาษาหมา
อืมเราต้องคุยภาษาหมา
ใช่ค่ะ
ที่เขาพูดว่าคุยกันภาษาหมา
คุยกันภาษาหมาจริงๆ
เออ
เพราะว่าจริงๆภาษาหมาเราเราว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มันมันง่ายนะมันไม่ได้ยากกว่าภาษาคนนะเพราะมันคิดตรงไปตรงมา
อืม
เอาไหม
อย่างเวลาเราเลี้ยงหมาเนี่ย
อืม
จ่าฝูงคือตัวเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเหนือกว่าเขาอย่างเมื่อกี้เจ้าอี้เมื่อกี้เจ้าอี้พูดถึงเรื่อง
เราเราที่หนึ่ง
เราชอบคิดว่าเฮ้ยเขาจะเหมือนเราเขาจะต้องอยู่กับเราอย่างบางทีเรากินข้าวอ่ะ
เออเออ
เราก็ชอบว่าอ่ะกินด้วยกัน
อันนี้คำถามส่วนตัว
ส่วนตัว โอ้ยเดี๋ยวเรากินคนเดียวเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีน้ำใจ
ใช่เอ๊ะมันมองอยู่สงสัยมันมันมันต้องอยากกินแน่เลยอะไรเงี้ย
เออ อะไรเงี้ย
คือมันอยากกินอยู่แล้วตามสัญชาตญาณคือถามว่าอยากกินไหมอยากกินแต่ว่าเราเราไม่จำเป็นต้องให้มันเพราะว่าเราเราไม่ต้องคิดว่ามันจะโกรธคือมันไม่โกรธ
เออ อืม
มันก็แค่มันก็แค่รู้ว่าอ๋อเจ้านายต้องกินก่อน พอในฝูงของสัตว์นะคือเจ้านายต้องกินก่อน พอเจ้านายกินเสร็จปุ๊บลูกฝูงถึงจะมากินเหมือนที่เราดูในหนัง เอ็กบิโลหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยพอเราเห็นพอเขาไปล่าเหยื่อมาล่าเหยื่อแบบทุกตัวก็จะเอาเหยื่อเนี่ยมาวางไว้ที่จ่าฝูง
อ่า
จ่าฝูงกินกินเสร็จจ่าฝูงก็จะพอเมื่อไหร่ที่จ่าฝูงถอยไป
ที่เหลือค่อย พวกนี้ก็ค่อยเข้ามา
ลูกฝูงก็จะเข้ามากินจะไม่มีการกัดกัน
อืม
ก็เหมือนกันเราเรากินข้าวอยู่
ต้องบอกคุณผู้ชม อ่า
เราคือจ่าฝูง
อ่า
เราต้องกินให้เสร็จถ้าเราแสดงออกสื่อสารกับหมาโดยการมองมันแล้วก็เอ๊ะ
ปลาละห้อย
มันงอนหรือเปล่า
<laughs>
เรายื่นให้มันกินปุ๊บมันจะคิดว่าเรามันเป็นเจ้านายเราแล้วนะ
เออ
อันนั้นคือการสื่อสารเพราะฉะนั้นมันถึงไม่เชื่อฟังเราไง
อืม ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
อืม ใช่
หมาไม่มีงอนค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าเขาจะงอนว่าเราไม่แบ่งปันเขา
ไม่มีงอนไม่มีงอน ใช่ใช่เขาไม่ได้มันไม่ได้งอนอย่างนั้นค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะใช่เราต้องสร้างให้เขารู้ภาษาให้เขารู้
อันนี้ อืมอันนี้เราต้องสร้าง อืม
คือเอาเป็นว่าสรุปว่าอยู่ด้วยกันยังไงให้ให้แบบไม่เดือดร้อนอะ อยู่ด้วยกันได้แบบไม่เดือดร้อน
เรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาสุนัขและการเลี้ยงดูสุนัขก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนหน้าค่ะ คุณโจอี้จะมาตอบคำถามจากทางบ้าน ที่ได้ส่งคำถามเกี่ยวกับปัญหาการเลี้ยงดูน้องหมาผ่านเข้ามาทางรายการค่ะ คุณผู้ชมที่รักสุนัขก็ห้ามพลาดนะคะ
ให้ให้เจ้าของอะกดลงเอาเอาของเล่นกดลงวางลงที่พื้น แล้วก็สั่งเขาไม่ไม่ นั่งลงคอย พอเขาคอยพอเขาคอยแล้วเราค่อยค่อยโยนไปเล่นกับเขา นี่